สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะภายหลังที่เบสได้ปูผ้าปูที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็นผ้าปูที่นอนลาย My Melody ปูออกมาแล้วน่ารักมากๆเลยนะคะเห็นไหมจริงๆเบสจะต้องเหมือนกับว่าจับให้มันตึงกว่านี้นิดนึงนะแต่ดูแบบสะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะคะเพราะว่าอันเก่าเนี่ยดำมากๆเลยก็อาจจะไม่ได้ match กับกำแพงที่เป็น Little Twin Star แต่ว่าคือความชอบ My May กับ Little นะเนอะเราชอบพอๆกันเราจะต้องทำให้เหมือนกับว่าเขาเสมอกันนะคะแต่ในส่วนของตุ๊กตาเนี่ยเจ้า Hello Kitty ยังคงนำอยู่นะคะก็บนที่นอนมีแต่ตุ๊กตา Hello Kitty เต็มเลย ก็ออกมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผ้าปูที่นอนลายใหม่ของเบสลาย My Melody สุดหวานตัวนี้นะคะน่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมคะก็สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ